สุดท้ายก็ไปไม่ทันสินะ งั้นหาพื้นที่พักก็แล้วกัน เหนื่อยใจ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเนี่ย ฉันอยากจะจบเรื่องราววุ่นวายของโลกเวทมนต์นี่สักที มันไม่มีพลังไหนที่เหนือกฎเกณฑ์ของเวทมนต์เลยเหรอ เวทมนต์มันมีมานานแค่ไหนกันแล้วนะ อยากได้ข้อมูลจัง คิดมาก เอาเป็นว่านอนก่อนก็แล้วกัน เผื่อจะคิดอะไรออก ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
กลับมาแล้วเหรอลูก ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ เข้ามาในบ้านก่อนสิจ๊ะ
ครับ
เป็นไงบ้างลูก เดินทางเหนื่อยไหม ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนสิ
เอ่อครับ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ ฝันนี่มันเหมือนกับความจริงเลย
ลาน่าเธอไปเตรียมอาหารไว้ให้ลูกซะสิ
คุณคะ วันนี้ไปทำงานช้าจะดีเหรอคะ
นั่นสินะ งั้นฉันขอตัวก่อนก็แล้วกัน
เดินทางปลอดภัยนะคะ
สบายตัวเหมือนได้อาบน้ำจริงๆเลยฮะ แต่ว่าทำไมรู้สึกคุ้นๆจังเลยนะ ท- ท่านแม่
โอ้ เด็กดีของแม่ เป็นไงมั่งลูกเหนื่อยไหม แม่หาตัวลูกเจอแล้วนะ
ผมพยายามมากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพื่อที่จะหาทางได้เจอแม่ ในที่สุด ในที่สุด หลังจากนั้น แม่ก็พาผมกลับไปที่พัก ที่แม่ได้อาศัยอยู่ในปัจจุบัน และเล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมดในวันนั้นว่าทำไมถึงเลือกที่จะทิ้งผมไว้ ลาน่า เอนสเวิร์ธ คือจอมเวทหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงยุคเวทมนต์ที่กำลังเฟื่องฟู และได้ขนานนามว่าเป็นเจ้าหญิงหิมะ ลาน่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มอัศวินเวทมนต์ที่คอยดูแลประชาชนและชาวเมืองอยู่ตลอด จนกระทั่งลาน่าได้แต่งงานกับชายคนหนึ่งที่เป็นลูกขุนนางยศไว้เคล้าซึ่งก็เป็นจอมเวทเหมือนกันชื่อว่าสกาเลตเมริสันทั้งสองคนก็ครองรักกันด้วยดีจนกระทั่งทั้งสองคนก็ได้กำเนิดบุตรชายที่มีชื่อว่าคลินตันเมรินสันซึ่งก็คือชื่อจริงของผมในตอนนั้น ทว่า อยู่ๆข่าวแปลกๆก็ได้กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว เกี่ยวกับการปฏิวัติเวทมนต์ซึ่งทำให้เหล่าพ่อมดแม่มดในช่วงยุคนั้น ต่างพากันหลบๆซ่อนๆจากการไล่จับกุมของกลุ่มอัศวินและศาสนจักร และลาน่าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนไล่ล่าและหมายหัวที่จะเอาชีวิตจึงทำให้ลาน่าและลูกน้อยต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก ด้วยความเป็นแม่ลาน่าจึงตัดสินใจทิ้งลูกชายไว้หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อไม่ให้ลูกชายของตนเองนั้น ต้องมาพบเจอเรื่องราวร้ายๆเพราะเธอ ตอนนั้นทำไมถึงมีข่าวลือแปลกๆที่ทำให้เหล่านักเวทต้องโดนไล่ล่าล่ะครับ
ความจริงแล้ว นักเวทอย่างเราเราโดนใส่ร้ายจากศาสนจักรนะลูก แต่ว่าพอเวลาผ่านไป ความจริงก็ถูกเปิดเผยทำให้ความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อศาสนจักรหมดลง ทำให้การไล่ล่าถูกยุติตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ
แล้วท่านพ่อล่ะครับ
พ่อของลูกเสียชีวิตเมื่อสิบปีที่แล้วเพราะอายุขัย ตอนนี้ก็คงจะคอยมองลูกอยู่บนฟ้านั่นแหละ
อย่างนี้นี่เอง แม่ครับ ผมอยากแข็งแกร่งขึ้นครับ
เพิ่งมาเจอแม่แท้ๆจู่ๆพูดอะไรล่ะเนี่ยหืม
ผมมีเพื่อนจะต้องปกป้องครับ ตอนนี้ผมอ่อนแอแต่ผมก็อยากจะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะปกป้องคนสำคัญของผมครับ
หืม สรุปแล้วลูกอยากจะพูดอะไรจริงๆกับแม่ล่ะ
ผมได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนโรงเรียนเวทมนต์นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกกันว่าท่านผู้นั้นเป็นเหมือนดังบิดาแห่งเวทมนต์นะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นผู้ให้กำเนิดเวทมนต์เลยนั่นแหละครับ ผมต้องการพลัง ที่เอาไว้ยุติโลกเวทมนต์
แล้วลูกต้องการจะยุติโลกเวทมนต์ไปทำไมเหรอ แม่ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เพราะเวทมนต์มันมีพลานุภาพมากเกินไปยังไงล่ะครับผมมองว่าอีกไม่ช้าถ้าเกิดเรายังควบคุมเรื่องเวทมนต์ไม่ได้บางทีมนุษย์อย่างพวกเราอาจจะสูญสิ้นเลยก็ได้นะครับแล้วก็ยุติบทบาทสถานะที่ไม่ยุติธรรมสำหรับคนในยุคนี้ด้วย
ถ้าลูกต้องการจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ด้วยพลังของลูกเพียงตัวคนเดียว แม่คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ
ถึงอย่างนั้น ก็ขอแค่ผมมีพลังมากพอที่จะปกป้องคนสำคัญของผมไม่ให้ตายจากอีกแค่นั้นก็ได้ครับ ขอร้องละครับ
อืม ก็ได้ งั้นแม่จะฝึกลูกให้แข็งแกร่งขึ้นเอง แต่ว่าลูกต้องรับปากกับแม่นะว่าจะไม่บ่นสักคำนะ
ขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยที่แม่จะบอกกับลูก แม่สัมผัสได้ว่าพลังเวทในตัวลูกยังไม่ได้ถูกใช้งานเลยแม้แต่สักนิดเดียว
เออไม่ใช่ว่าผมไม่มีพลังเวทหรอกเหรอครับ
<laughs> มีสิ ทำไมลูกจะไม่มี เป็นถึงลูกชายของจอมเวทเหมันเลยนะ ก็แค่ยังไม่รู้วิธีการนำมันออกมาใช้ยังไงล่ะ การต่อสู้ที่แม่ใช้เป็นการผสมผสานระหว่างเวทมนต์ของธาตุในการเสริมความแข็งแกร่งของตัว ซึ่งก็คือแบบนี้ยังไงล่ะ เวทนี้จะทำการทำให้ร่างกายมีความเสถียรมากขึ้น ความเร็วและพลังในการทำลายจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยล่ะ ซึ่งจะให้แม่บอกง่ายๆเลยก็คือ มันคือการผสมผสานระหว่างธาตุกับเวทกายภาพน่ะนะ เอาล่ะ พร้อมหรือยังล่ะ มาเริ่มกันเลย
หลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาทั้งหมดทุ่มเทไปกับการฝึกกายภาพ ผสมผสานกับการหลอมรวมกับธาตุที่ตัวเองถนัด ซึ่งผลสรุปออกมาว่าธาตุที่ผมถนัดจริงๆก็คือธาตุน้ำแข็งเหมือนแม่เลยท่านแม่คือว่าเรื่องสีผมของผมทำไมในระหว่างที่ผมอยู่กับแม่สีของผมถึงไม่เปลี่ยนไปเลยล่ะครับ
ที่จริงแล้วแม่ได้สร้างเวทปลอมแปลงสีผมไว้ให้ที่หัวลูกนะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการอำพรางตัว
งั้นเหรอครับ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วน่าจะถึงเวลากลับไปที่โรงเรียนแล้วล่ะครับ
งั้นเหรอลูก ไปดีมาดีนะ แล้วก็ปกป้องทุกคนด้วยล่ะ
ได้ครับผมจะต้องปกป้องทุกๆคนนับจากเวลานี้เป็นต้นไป